นี่ครับผู้ใหญ่ครับอันแต่ก่อนสภาพถนนเป็นยังไงเนาะครับนี่
โอ้สภาพถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ การไปมากันลำบาก ฝุ่นละอองกันหลายทั้งช่วงฤดูแล้ง
ใช้บ้านใช้หลายบ่เนาะครับถนนเส้น
เอ่อมันในบ้านก็ใช่เป็นจำนวนหลายแหละเพราะว่ามันเป็นเชื่อมระหว่างตำบล
เชื่อมระหว่างตำบล อืมเป็นเส้นเชื่อมต่อระหว่างตำบลไปตำบลใดเนาะครับนี่
นะครับ มาทำให้ครับน้องยองเป็นจากตำบลพระบาทไปหาตำบลนาทำให้
อ๋อ
รับต่อไปน้องย่องพร้อม
อืมออกปากคาดออกบึงกาฬบ่ครับนี่
ครับครับไปได้เบิด
โอโซ่ก็ได้
อ๋อ
ครับ
โซ่เชื่อมกันหมด
เตรียมไปเบิด
เพราะว่าถ้าเฮ็ดมันก็ดีหรอกมันจะเป็นทางหลักคนเที่ยวก็หลายอยู่
อ๋อ
แต่ว่าได้ประโยชน์หลายอยู่
หลายออกไปขออะไรก็ได้แต่ก็ไม่ได้ สองทางหนึ่ง
เป็นทางเศรษฐกิจ ครับ
ครับผม
สัญจรแก่พืชผลการเกษตรมาเขาล้านเขาหยังขายอย่างขายหยังก็ใช้ทางมันสะดวกสบายก็โอ้เดี๋ยว
จักจักไรเนาะครับพื้นที่การเกษตร หลายปานใดเนาะ
ต้องถามผู้ใหญ่บ้านครับ
ประมาณ
มันประเมินหลายพวก
ประมาณกับสองพันกว่าไร่แหละครับ
อืม ส่วนหลายก็เป็นยางพาราเนาะครับ
ครับส่วนหลายก็ยางร่องมากกับหน้าเขา
หน้าเขา หน้าเขา ครับ ใช้ถนนเส้นนี้เป็นหลัก
ขอขอบคุณ พนคสองหนึ่งที่ได้เข้ามาก่อสร้างถนนลาดยางไว้ใช้สัญจร ซึ่งแต่ก่อนถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ ในช่วงฤดูฝน และช่วงฤดูแล้ง ถนนก็มีฝุ่นละอองเป็นจำนวนมาก ส่งผลกระทบ การเดินทางเป็นไปด้วยความลำบากมาก ปัจจุบันหน่วยงานได้เข้ามา ก่อสร้างถนนลาดยางให้กับราษฎรในพื้นที่ แต่ยังไม่แล้วเสร็จ อย่างไรก็ตามทางราษฎรก็ขอขอบคุณหน่วยพนคสองหนึ่งที่เข้ามาช่วยเหลือเป็นอย่างดีขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณครับ